สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาลงรายละเอียดกันในส่วนของหมวดที่2นะคะหนี้สิน คลิปแรกนะคะจะเป็นในส่วนของหมวดที่1สินทรัพย์ คลิปนี้จะเป็นหมวดที่2หนี้สินค่ะ ซึ่งหนี้สินนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า liability liability ซึ่ง liability เนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่ามันเป็นภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการค่ะ ซึ่งภาระผูกพันดังกล่าวเนี่ยเป็นผลของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในอดีตนะคะ และมันก็จะต้องมีการชำระภาระผูกพันนั้น แล้วก็คาดว่าจะทำให้กิจการนะคะสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจไป หรือเราสามารถสรุปได้สั้นๆ แล้วก็ได้ใจความก็คืออีหนี้สินมันหมายถึงภาระผูกพันที่กิจการนะคะจะต้องมีการชำระให้กับบุคคล หรือว่าชำระให้กับกิจการอื่นๆ ในอนาคตนะคะ ซึ่งเราจะเรียกพวกที่เราจะต้องชำระให้เนี่ยว่าเจ้าหนี้นั่นเองนะคะหนี้สินหรือว่า liability ของเราเนี่ยนะคะนักศึกษามันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ตัว ตัวแรกค่ะหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน เรามาดูตัวแรกกันก่อนหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกน้องว่า current liability current liability ซึ่ง current liability เนี่ยมันหมายถึงหนี้สินที่กิจการมีภาระผูกพันที่จะต้องชำระภายในระยะเวลาไม่เกิน 1 ปีนะคะ หรือว่าหนี้สินที่เราจะต้องชำระภายในระยะเวลา 1 ปีนั่นเองนะคะ ห้ามเกิน 1 ปี ถ้ามันหมุนเวียนก็คือภายใน 1 ปีนะคะ ซึ่งหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตัวแรกที่กิจการจะต้องมีนะคะ ทุกกิจการเลยจะต้องมี ก็คือในส่วนของเจ้าหนี้การค้านะคะ เจ้าหนี้การค้าคืออะไร เจ้าหนี้การค้าก็คือคนที่เราเนี่ยจะต้องไปชำระหนี้ให้กับเขา หรือว่าคนที่เราเนี่ยจะต้องไปจ่ายหนี้ให้กับเขา อย่างเช่น อาจารย์เนี่ยไปกู้ยืมเงินธนาคารมา โทษที อาจารย์เนี่ยไปซื้อเครื่องจักรกับบริษัท A มา อีบริษัท A เนี่ยค่ะเป็นเจ้าหนี้ของเรานะคะ ซึ่งเราจะต้องชำระเงินเนี่ยให้กับอีบริษัท A นะคะ ตัวที่2ค่ะ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายที่เรายังไม่ได้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น ค่าไฟที่เรายังไม่ได้จ่าย เราได้รับบิลมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้จ่าย เราจะต้องเอาอีบิลตัวเนี้ยไปจ่ายทีหลังภายหลังนะคะ หรือบางทีก็คือค้างเดือน2เดือนไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เงินกู้ยืมระยะสั้น ถ้าเจอคำว่าระยะสั้นแบบนี้ บางทีนักศึกษาอาจจะเจอชื่อบัญชีที่ว่าเงินกู้ยืม6เดือน เงินกู้ยืม3เดือน เงินกู้ยืม5เดือนแบบนี้ ซึ่งมันไม่เกิน1ปีเนาะ มันก็เลยเป็นระยะสั้นนั่นเอง ตัวต่อไปค่ะ เงินเบิกเกินบัญชี เงินเบิกเกินบัญชีก็คือเงินที่เราอะถอนมาหรือว่าเบิกมาเกินกว่าบัญชีที่เราตั้งไว้นะที่กิจการตั้งไว้ ต่อมาค่ะ รายได้รับล่วงหน้า รายได้รับล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นเราได้รับเงินเขามาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขาเลยนะคะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องไปให้บริการเขาอยู่ดี เพราะเราได้รับเงินเขามาแล้วนะคะต่อไปค่ะ ในส่วนของตั๋วเงินจ่าย ตั๋วเงินจ่ายเนี่ย ตั๋วเงินนะคะ มันจะมี เดี๋ยวนักศึกษาขึ้นปี2เนาะ จะได้เรียนในรายวิชาตั๋วเงินนะคะ ตั๋วเงินเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคล้ายเช็คนะคะ คล้ายๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่2นะคะ เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ซึ่งหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า non current liability non current liability ซึ่งนี่ non current liability เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ มันบอกว่าหมายถึงหนี้สินที่กิจการนะคะมีภาระผูกพันหรือว่าต้องชำระโดยมีกำหนดเวลาเนี่ยนะคะ เกินกว่า 1 ปีนะคะ ถ้าหมุนเวียนต้องชำระภายใน 1 ปี แต่ถ้าไม่หมุนเวียนเนี่ยชำระหนี้สินเนี่ย เกินกว่า 1 ปีก็ได้ มากกว่า 1 ปีก็ได้ถึงจะชำระนะคะ ซึ่งอีหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยมีอะไรบ้าง มีหุ้นกู้ระยะ โทษทีค่ะ มีเงินกู้ระยะยาวนะคะ ซึ่งเงินกู้เนี่ย เห็นไหม มีระยะสั้นแล้ว ก็มีระยะยาว หรือบางทีนักศึกษาจะเจอคำว่า เงินกู้ยืม 2 ปี เงินกู้ยืม 3 ปี แบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวต่อไปค่ะ หุ้นกู้ระยะยาว หุ้นกู้ระยะยาวก็เช่นเดียวกัน บางทีอาจจะแบบ 2 ปี 3 ปี 4 ปีก็ได้นะคะ ต่อไปเจ้าหนี้จำนองค่ะ ในส่วนของจำนองนะคะ ก็ต้องมากกว่า 1 ปีอยู่แล้วเนาะ ต่อไปหนี้สินอื่นๆ หนี้สินอื่นๆ ก็คือหนี้สินที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นหนี้สินที่อาจจะไม่ได้พูดถึงก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกรอบสีเทาด้านล่างนิดนึง ในเมื่อมันมีทั้งหมุนเวียนและไม่หมุนเวียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาทั้ง2ตัวเนี่ยค่ะ เอามาบวกกัน มันก็เลยจะกลายเป็นหนี้สินรวมทั้งสิ้นนะคะหนี้สินหมุนเวียนบวกหนี้สินไม่หมุนเวียนจะเท่ากับหนี้สินรวมหรือว่าหนี้สินทั้งสิ้น โอเค สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยจะเป็นหมวดที่3ในส่วนของ เจ้าของหรือว่าทุนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย